BMW S1000R จอมพลังขี่เพลิน ดีไซน์หล่อหรู ดูแพง ไฟหน้า LED คมๆ อารมณ์ได้ มี Daytime Running Light ในตัว พร้อมระบบ Adaptive Cornering Light ปรับองศาการส่องสว่างตามองศาการเลี้ยวของรถ แต่ทำงานเฉพาะตอนฟ้ามืดนะครับ ท้ายดูโล่งๆ เพราะไฟเลี้ยวและไฟท้าย LED ทำงานร่วมกัน จอแสดงผล TFT ขนาด 6.5 นิ้ว ถังน้ำมันความจุ 16.5 ลิตร เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว 999 ซีซี 165 แรงม้า ที่ 11,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 114 นิวตันเมตร ที่ 9,250 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่เคยทำได้ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ท่อทรงสวย เสียงเงียบไปนิด ใครชอบท่อลั่นๆ อาจต้องหาท่อสูตรเพิ่มความลั่นนะครับ กุญแจแบบ keyless ไม่ต้องเสียบกุญแจให้เสียเวลา ล็อกคอก็เป็นระบบไฟฟ้า สะดวกมาก คาลิเปอร์เบรกหน้า 4 ลูกสูบ จับจานเบรก 320 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS Pro และ Cornering ABS ด้านหลังคาลิเปอร์ 1 ลูกสูบ จับจานเบรก 220 มิลลิเมตร Shift Assistant Pro หรือระบบ Quick Shifter แบบ Up Down เบาะคนขี่และคนซ้อนแบ่งระดับชัดเจน ตัวเบาะนั่งสบาย ความสูง 830 มิลลิเมตร สวิตช์ควบคุมต่างๆ ใช้กันในหลาย ๆ รุ่นของ BMW ปรับหมุนได้รอบทิศทาง โหมดการขับขี่ปรับเลือกที่ฝั่งขวา แถมมีปุ่มปรับ Head Grip ทำความร้อนที่แฮนด์สำหรับอากาศหนาวด้วย สวิงอาร์มคู่ พร้อมยางหลัง 190 55 ขอบ 17 ใหญ่สะใจดีจริง ๆ ช็อคอัพหลังเดี่ยว ปรับระดับคนซ้อนและสัมภาระได้ แบบนี้เจ๋งไปเลย ติดตามรายงานผลการขับขี่ได้ในคอลัมน์ Bike Walker นิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ฉบับที่ 424 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566